ครับพวกเราพัง
ค่ะ พังครัว
พัง
ครัว
วันนี้วันนี้นะคะพวกเรากำลังจะมาทำ
ทำทำอะไรอะ
ทำปานิปุรี
แกงเขียวหวาน
เออ
ใช่ค่ะทุกคน
อุ้ย อ
อู้อู้
ุ้ ย
อ่าแล้วไงล่ะ
เดทแอร์เยอะจัด
แล้วไง
นี่เดี๋ยวต่อไปไปดูวัตถุดิบกันนะคะทุกคนว่ามีอะไรบ้างวัตถุดิบนะคะ
ใช่
ก็มีโหระพา
พริกชี้ฟ้าแดง
พริกแกงเขียวหวาน
และที่เหลือนะครับก็จะเป็นผงวุ้น น้ำกะทิ ลูกชิ้น แล้วก็แป้งปูรีครับผม
อุ้ยแล้วลูกชิ้นเหรอ
นี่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 
เออน่ะ
เรายังถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวค่อยว่ากันอุ้ยเห็นปะ
ใส่อะไร ใจเย็น อ่า
เห็นปะเห็นปะในกล้องอะ หรือว่าโชว์กล้องนี้ โชว์กล้องไหนได้เออนี่แหละกล้องนี้แหละเออไป
อ่าก็ตั้งตั้งไฟนะคะ แล้วก็ใส่กะทิเคี่ยวให้มันแตกมาแล้วก็
ดูฉันในกล้อง
แล้วก็คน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 เรื่อยๆแล้วก็ใส่
คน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 ใส่อันนี้พี่แกงไงทุกคน
ใส่อะไร ใช่พริกแกงเขียวหวาน่นะคะทุกคน
ใช แต่คือจริงๆก็ใส่ก่อนแต่ว่าของเราเป็นสูตรลับนะครับ
อืม
ใส่ทีหลัง
ใช่แล้วก็ใส่อะไรอีกใส่อะไรอีก
สูตรไม่ซ้ำ
แล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาครับลูกชิ้นปลาใส่ไปเลย
อ่า ทีเด็ด นะครับแล้วก็คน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 เหมือนบัวลอย
นัวจ้า คนอีกแล้ว
อ่าแล้วก็ปรุงเริ่มปรุงนะคะทุกคน
นะครับทุกคน
น่ากลัวมาก
ใส่น้ำตาล น้ำตาลกี่ช้อน
ไม่รู้จำไม่ได้
น้ำตาลแล้วก็ต้อง
น้ำปล
น้ำปลาเอ
อ่า
าเท่านั้น
อ
หวานแล้วก็ตามด้วยเค็มนะครับ
ใช่ทุกคน
อร่อยเชื่อดิ
ใช่ แกงเขียวหวานก็ต้องหวาน
กะเอากะเอา อ่าแล้วก็
เออนั่นแหละ
ต่อไปคือแบบไหนสั่งแก๊ส
ใส่ตกแต่งนิดหน่อย
อ่าพริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็โหระพา
อ่าโหระพา
ครับ โอ้ยดูเหมือนแกงเขียวหวานมาก
เอาก็แกงเขียวหวานไหม คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอา
โอ้ย
เออ
เนี่ยแหละเคล็ดลับความอร่อย
แล้วก็คนคนคนนะครับ
ใช่อันนี้อันนี้ก็เป็นใกล้ process ละ process
โอ
เอ
อุ้ย้
ย
อเป็นไงล่ะ
น่ากินมาก
เหมือนในงานบวชเลย
อ่าต่อไป
เดี๋ยวแต่ต่อ
เราทำให้มันเป็นอะไรเป็นวุ้นแล้วใส่ผงวุ้นนะคะทุกคน
โอเค
อืม
อ่า
แล้วก็รอให้มัน
แล้วก็คน
คนอีกแล้วคนเก่ง
อื ม
เออ มันจะมีความเหลว
โอ้ก็จะได้โอ้
เออเป็นไงล่ะ
เหมือนคนละหม้อกันนะกับเมื่อกี้อันนี้
แต่หม้อเดียวกันไงประเด็น
ใช
แต่ว่าอันเดียว
่ ไอมีเห็นคนอัน
เอออร่อยบ้าง
นี้นี่ตักใส่
อ่าเริ่มตักแล้วรอให้มันเซต
ตักใส่พิน
อืม
อืม
ก็ก็จะมี
นี่แม่ครัวตัวจริง
เราก็จะตักให้เท่ากันทุกสกู๊ปเลย แล้วก็มีใส่พริกใส่
อื ม
โหระพาเพิ่มลงไปอีกเพื่อความสวยงาม
อร่อยเชื่อดิลองดู
ใช่ มันก็จะเหลวๆแบบนี้เลยนะ
แล้วยาว
โอ้ย dead air ไม่เอาพูดต่อเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันน่ากินแน่นอน
อ่า
เดี๋ยว เออ
เออเอ๊ะ
กลับมาเจอกันแล้วนะจ๊ะ อ่ะ
เห็นหน้าปะ
อันนี้ก็จะปั่น
เห็น
ทำโฟมกะทิทำโฟมกะทิปั่น
ปั่นปั่น
เออ
ปั่น
ปั่น
นั่นแหละ
กะทิให้ขึ้นโฟม
ปั่นเออ
เออแอบมองแอบมอง
เออมีความ
อ่
อันนี้คือเสียงเครื่องปั่นเหรอ
อ่า
โอเคปั่นเสร็จแล้วนะครับ ก็จะใกล้จะได้กินแล้วเนาะ
อ่าเคาะเคาะเคาะแป้งนะคะทุกคน
เตาะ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 เออ
อ่ะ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  อ่าตักใส่ โอ
อื้
ย
อ
น่าจะแซ่บ
ประชดปะเนี่ย
อ่ะทุกคนอ่ะ
แต่อร่อยจริงบอกก่อน
โอ้โหดูความโฟม ดูความ อือหือ
จัดจัดจานจัดจาน
เออเนี่ยยั่วๆเลยจ้ะ
โอ้ยเสร็จแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
เนี่ยเชฟค่ะ